ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองไปสุขุมคนนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่องฟลุ๊ค พงศธร ลำเพลิน Official นะครับ หลังจากที่เราเก็บฮ้านเสร็จนะครับ สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
ไม่นี่จริง
สวัสดีครับเจ๊แต๋วครับ
สักบ่ายโมง
เฮ้ยเจ๊เตียวอยู่นู่น
เอาเหรอ
สักบ่ายโมงบ่ายสอง
เจ๊กาจู
ประมาณ มีนัดบ่ายสอง
อันนี้
มีนัดใส่อะไรรถ
คาเรน ร่อเรนไม่ใช่ไม่ใช่
ร่อเล่นร่อเล่น
ร่อเรน
ของใส่อะไรรถ
อันนี้ค่าหยัง
ฮะคารู
คารูคารู
คิดฮอดบอกคาเล่นอยู่ดิคาเล่นเอ้ยมาเหม็นในเด้อใส่คิดฮอด
อันนี้ อันนี้ร่อเรน
งงมากนักร้องเต้นแรงกว่าแดนเซอร์เว้ยโอ้โห
โอเคพี่เหนียวคลิป
ไปเจอกันพรุ่งนี้
ครับผมครับบ๊ายบายครับพี่เอฟครับ เจอกันที่บ้านแพง ครับผม ผมจะไปบ้านแพงเลยนี่พี่เปา
ไปบ้านแพงกัน
ยิงเง่าเลยนะครับน้องๆแดนเซอร์นะครับผม เออสุดยอดนะครับ
ไปหมดเลยเพราะว่าเอาไปตากอดมองเปียกหมดหมดเลย
ผู้ใดเราเอาจีวรพระมานี่ เอาบ่ สวัสดีครับ โอ้ยมาเอาลูกมานำบ่
คลิปละร้อย
ฮะไผคลิปละร้อย
ตั้งโปรไว้ไว้ดิ
ตั้งเป้าไว้แล้วแมันบ่เจ้าสิบ่ได้มือละหมื่นพุ่นบ่
มันได้ก็ดีเลย
ห่วย <laughs> สวัสดีครับผมโอ้ยไอ้ใหญ่ไอ้ใหญ่เฮา
มาเก็บมาเก็บ
มาไปไสบัดนี้บ้านแพงเลยแม่นบ่
ไปไหนกลับบ้านแม่งอยู่ดีเลย
ไอ้สิกลับบ้านแพงไอ้นี่
กลับเฮีย
เอา
กลับบ้านแพงไงกลับรถไหน
สิกลับบ้านแพงไอ้นี่หมู่ข่อยรถเต็ม
เสื้อนั้นไหมนั่นไหม
ซื้อหยัง
อันซอยเย็นอยู่อันที่ยัง
พันพันบ่
อยู่อ่ะมันจันไหม
กระเป๋าเต็มรถข่อยสิเอาลังไปขึ้นไปซักน้ำเพราะว่ามื้ออื่นมันว่างเด้
โอ้ก็เดี๋ยวก็ล่างสุดทนตัว
ลังสุดเจ้าว่าจะคน
จะคน
สี่คน
ฮะซอยเย็นอยู่บ่อยกดซื้อไหมนั่นไหม
เออเดี๋ยวไอ้ซื้อให้
โอเค
อ้าว
ตามนั้นเด้อ
ฮะ
ตามนั้นเด้อ
มืดตึบจ้อยว่าอยู่ไสสิกลับอยู่บ่หรือยังไง
ตามไหนพุ่งไปซี่เกียร
เอาคือสิไปซีเกียรเลย
เดี๋ยวไปซี่เกียรแล้วมึง
ไปบ้านอุ้งอิงบ่ไปพอกันใช่เพิ่นสิพาไปบ่
เออว่า เออเนี่ยอย่าลืมซื้อมาให้
เออ บ่ยากบ่ยาก
ก็มัน ก็แป้งอันนั้นแหละ
แป้งกันขาวๆอันบ่
แป้งเออ
ได้บ่ยาก
สองอันสองเส้นคิวจักสามแท่งกันเลย
เออ ซอยกินที่เอาสีดำโอ้ตัวใดแบบใดแบบที่ว่ามันเป็นอันเป็น
เออที่ข่อยอันนั้นให้
อันใหญ่ๆเห็นบ่
แม่น เดี๋ยวไอ้กดก็ไอ้กดหูอยู่
เออบักกดมันอยู่เดี๋ยวให้บักกดมัน
เออไอ้กดหูอยู่ สองเส้นคิวกับแป้งอันนั้นแหละสองอัน
มาให้ อันอ้ายสิผ่านบ้านแพงอยู่เดี๋ยว
สา ช่วงนี้ไอ้ฮอนเงิน
ว่า
ฮ้อนแห้งบ่
ไอ้ฮอนเงิน
ฮ้อนแห้งอยู่บ่
หอนแห้งบ่
กระเติบตึงยืนแล้ว
อ๋อ ฮ้อนแห้งครับปานใด
เดี๋ยวเบิ่งกันนะ ก็บ่หอนเนี่ยก็เย็นอยู่ได้ล่ะ
ฮะ
ฮะอันนั้นมันคิง
กูไอ้ยังมากูฮอนเงินกูฮอนเงิน
บ่ได้ฮอดคิง
กูบ่มีเงินเถอะ
ครับสวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับโอ้ FC เงาะ
โอ้ย FC ตำรวจต้องมีงาน
โอ้ย
เออความเรียน
มันว่าให้ฝากซื้ออันนั้น ซื้อเอา
ยามไหนมึงเสียมาจีวรมึงให้กูถามเนี่ย จีวรเนี่ยลังตอนนี้นี่มึงจับบ่วัดมืออื่นนี่สามารถเก็บเพชรไปแกงได้แล้ว เออ เนี่ยตั้งสี่บ่
แน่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 เอ้ย
บ่มันหลุดมือมันหลุดมือ
เอ้ย
เฮ้ยดี
เอาทีมถังขยะ
แล้วก็หักเลย
มันหลุดมือเว้ย
บ่เคยบอกบ่เคยสอนนักเทื่อแนวนี้
บ่เคย
เอาจะลืมซื้อมาให้เด้อ
เออนี่คนมันสิซื้อให้นี่
ได้ยินบ่ อย่าลืมซื้อมาให้
แป้งแป้ง
แป้งบ่
เออ
โอเค ไม่ใช่ใหญ่จังเด็ก
ใช่ล่ะ ไปหาน้องชายก่อน
พ่ออันเดินทางปลอดภัยด้วยครับพ่อ
สวัสดีครับผมเดินทางปลอดภัยนะครับทุกคนครับ ใช่เนาะเห็นเนาะ โอ้ย
เอาเจอไปยังไงพวกท่านจะเป็นคนขับรถแม่
มาเบิ่งน้องมึงนุ่งตัวเป็นจังได อาการมันเป็นจังไดเดี๋ยว
น้องมึงได้ปะ
บ่ได้
ไม่หยัง
มันบ่ได้ลงฮะ อ้าว ใครเนี่ย
น้องมึงเบิ่งได้ปะใช่ล่ะ
อันนี้นี่นี่อันนี้นี่น้องอยู่นี่
เอาแม่สวัสดีโอ้ยน้องจังไหนมาเป็นน้องกันนี่
<laughs> น้องคอยยืดใส่
เอาแม่มาตอนไหนทำไมผมไม่รู้สึกตัวเลย
น้องคอยยืดใส่
ไม่รู้เปิดกระจกรถ
โอ้ย นี่ มันต้อง เปิดแนวนี้ แต่มันเปิดแนวได้หรอปะ นี่ ต้องเปิดแนวนี้ เพลงไหนบักหลาคำแพงของอายบักหลาคำแพงของอาย
ข้างคิงมึง
อยากไปหาหลายแต่เมียอายนั่นอยู่ คำคิง คำจังไดอีหยังเต็มมือง่องๆอยู่นี่
ไอ้พวกเปิดเลยผมเนี่ยข้างนึงพอเสียเอาที่นอนมันหมูก็ไปเก็บ
เปิดแล้วไอ้เปิดเลยดิ
เปิดจังไหนมันบ่ได้เปิดได้อยู่
นี่เปิดแล้วนี่ กินยาแล้วบ่ อันนี้คือจั่งใด เมื่อวานคือหาวดองๆอยู่บัดนี้ ไปกินหยังผิดกระบูนอยู่บ่หรือจั่งใด
มื้อนี้ มื้อนี้บ่รอด
ไปบ้านกลับบ้านแพงไปฉีดยาเด้อ
อืม
เอาอีกสามเข็มเทื่อเดียวโลด
เนาะ
อือ
ข้อยไว้ใจอยู่
ฮะ
ข้อยไว้ใจหมออยู่
<laughs> ไว้ใจคนขับรถไว้บ่
ฮะ บ่ปานใดวะ <laughs> พาข้อยไปบ่เท่านั้น
<laughs> โอ้ย ก็เลยบ่ได้จักคลิปอิหยังนำหมู่เขาบัดนี้
ยา
ถ่ายก็ถ่ายเดะล่ะเจ้าของนอนอยู่ก็ถ่าย
ยาก็เฮ็ดงามเนาะ งามสิบ่
อืม
จะตายแล้วนะครับเออเออ
เออ เออถ่ายไปเลยสิเป็นหยังโอ้ย
โอ๊ยกินน้ำก่อนนะ
อืม บ่ซั้นนี่คือบ่เปิด อันนี้นอนแนวนี้แหมมันจั่งสิส่วง
ฝนตกเดียวหั่น
เปิดได้เปิดอยู่บ่ แค่นี้ยังมีพัดลมพอได้อากาศถ่ายเท มันจั่งสิบ่อันนี้ตั่ว
ตอนนี้ก็เย็นจนหนาว
บ่มันบ่เกี่ยวเดะ อัน พยาบาลสมัยใหม่เขาบอกว่าคันแฮ่งตุ้มมันแฮ่งเฮ็ดให้เรา
แม่น
ร้อนเดะ แฮ่งตุ้มผ้าห่มน่ะ
เออ
มันแฮ่งเฮ็ดให้เรา
บ่ยิ่งนอนหลายก็ยิ่งร้อน
คิงร้อน แม่นเราต้องแบบว่าลุกขึ้นมาให้อากาศมันถ่ายเทนำบ่แม่นว่าสินอนซื่อซื่อเดะ มันบ่เป็นผลบ่ดีต่อร่างกายเราปานใด คันคนโบราณเขาเว้าแม่นบ่ล่ะ อั่น อย่าอาบน้ำอย่าอิหยังจั่งซั้นจั่งซี้เด้อ
เลือดตัว
มันบ่แม่นจั่งซั้น อั่น วิทยาศาสตร์สมัยใหม่เขา พาเฮ็ดแล้ว มัน
น้ำเลย
อาบได้เลยแต่ว่าไม่ต้องแบบว่าบ่ต้องอาบโดน
โอ้ยมื้อนั้นข้อยเกือบซักอ้ายเอ้ย
บ่ต้องอาบโดน คันเราเป็นหยังเขาจึงบอกให้เช็ดตัวซั้นน่ะ คันว่าคิงร้อน ให้อาบน้ำมันแฮ่งดี วิทยาศาสตร์สมัยใหม่เขาบอกมา
มันดีอยู่แต่ว่ามื้อนั้นข้อยเกือบซัก
นี่ล่ะ เออ กินยาแล้วก็นอน มื้อนี้ฉีด มื้อนี้หลบไปบ้านแพงไปฉีดยา
แม่น
เออ นอนพักผ่อนบัดนี้ ไป ไผขับรถพี่เปากับพี่จังบ่
แม่น
อืม อ้ายสิกลับบ้านแพงคือกันล่ะ จั่งนำกันไป มีหยังก็โทรหา
ออกจากกรุงเทพข้อยก็สิขับ
เอ้า คือสิขับ ไหวอยู่ซั้นบ่
มันพอขับได้อยู่ไหวอยู่
ไหว
ส่วงแล้ว
อยู่จั่งแนวใด
ส่วงบักคัก
เออ ช่วงนั้นก็ดี ไป ซั้นน่ะ เดี๋ยวอ้าย อันนี้ไว้ก่อน
แบบเท่
โอเคโอเค
ที่เอาหัวใจ